ไฮโซที่สุดละ
ฉันพิมพ์ตลอดเวลาว่าอยู่ตรงไหนแล้ว
บทมีไหม
ไม่มีอ่านในใน iPhone
ตอนสี่ตอนห้าไหม
มีหมดดูใน iPhone ดิในเมล
จริงเหรอ
เลื่อนดูดีๆเขาก็ลบเขาคือมันทับกันอยู่เขาก็ลบลบทยอยลบอันที่แบบไม่ได้ใช้อ่ะ
ทับอันไหนวะ
คือเมลใหม่มันเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่แล้วเขาส่งมาแล้วอ่ะสี่ห้า
สี่ห้าแต่แรกๆ
เออมาแรกๆไม่ใช่เหรอ
ก็บอกให้เลื่อนหา
เลื่อนไม่ได้ว่ะ
เลื่อนได้นี่เข้าไปในนี้ เดี๋ยวนะ
ต้องในเว็บใช่ปะ
ไม่ใช่ในเว็บในนี้ก็มี
ไม่ได้
ได้ห่วยอย่าเถียง
มันได้แค่นั้น
ไม่เขาดูมาหมดแล้วห่วย นี่ไงจดหมายทั้งหมดนี่เด็ก ก็เลื่อนหาแหม่
โอ้ จะเจอไหม
ก็มันเยอะไงเขาเนี่ยเขาก็ทยอยลบเนี่ยเหม่งเหม่งก็อย่างงี้นะเหม่งก็ edit ดิ edit แล้วเหม่งไม่เอาไหนเหม่งก็ลบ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 ไปดิ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมอีกตั้งเยอะ
สองพันห้า
เออเขานั่งลบวันหนึ่งอ่ะห้าพันหก ใครส่งมาเยอะแยะนักหนาจีบอยู่นั่นแหละ Gmail Hotmail นั่นแหละบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบก็ส่งมาจีบ
เอส เอส เอ็น Gmail Hotmail
ได้ข่าวเป็นพวก
เอ็ม เอส เอ็น พักก่อน
ได้ข่าวเป็นพวกไอ้ที่เตือนเตือนทั้งหลายอะ
ไฮไฟด้วยไฮไฟไฮไฟ
เฟซบุ๊ก ไฮไฟยังมีเตือน
เฟซบุ๊ก
ไฮไฟ
นะ
ไฮไฟยังมาเตือน
ไฮไฟยังมีเตือน
ไม่
ไฟไฟยังขึ้นมาบอกว่า
ไฮไฟไม่ยุ่งแล้ว
มีเพื่อนต้องการรู้จักคุณ
ไม่ใช่
มันยังมีอยู่อีกเหรอวะไฮไฟ
มันยังส่งมาเตือนอยู่เลยทุกวันเนี้ย
ไฮไฟเหรอ
ใช่
เออ
มีมีในเมลมี
ยังมีเพื่อนใหม่มีอะไร
มันยังง้ออยู่นะให้กลับไปเล่น
ไม่อ่ะเน็ตมี ไม่เน็ตมี
บอกมีเพื่อนใหม่ต้องการเป็นเพื่อนคุณอีกสิบกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันอาจจะกลับมาฮิตก็ได้
ยังมีคนเล่นอีกเหรอ
รอพี่จอย
บางครั้งก็อยากจะเข้าไปนะสงสารเขา
จำรหัสไม่ได้แล้ว
มันเข้ายังไงวะ
แต่จำรหัสไม่ได้จริงๆ
เฮ้ย ได้ถูกแฮ็กไปแล้วเฮียฮีฮีฟิ
ฮีห้าเขาเลยฮีห้า
ฮีห่า
เนี่ยพี่ปิ๊พี่อ่ะ ลงรูปไหนดีทำไมต้องกดรัวด้วยอะ
ไอ edit ดิ
เดี๋ยวนี้กดรัวบ่อยอ่ะ
ถ้า edit จะเร็วขึ้นเว้ยลบค่อยๆลบค่อยๆลบไป
ช้าใจโหลดอย่างนี้ไม่เร็วอะ
ห้า เอส ห้าเอส
ครึ่งแล้ว
จะได้ไว
ช่างไม่ได้ขึ้นไปเลย แต่กล้อง iOS เจ็ดก็เหมือนกล้องห้านะ
ใช่ใช่
ใช่
สี่ห้านี่คือแรกๆเลยเนาะ
อืม ที่บอกกับก็เมลเดียวกันที่บอก character บวกอ่ะ
อะไรล่ะ
เออ พรุ่งนี้ไปเรียนใช่ไหม
เงินเนี่ย
วิชาอะไรวะ
พรุ่งนี้เหรอ
ซี เอสซี
ไม่รู้ว่ะ
เหรอ เครื่องบิน ต่างจังหวัดยังเห็นเครื่องบินด้วย
วิชาเครื่องบิน ตกใจนึกว่าวิชาเครื่องบิน
พรุ่งนี้มีอะไรบอกวะ
พรุ่งนี้ไปซ้อม
พรุ่งนี้ซ้อมเต้น
ซ้อมกี่โมงอ่ะ
เออซ้อมเต้นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
โมง
ซ้อมสิบเอ็ดโมง
โมง
ถึงบ่ายโมง
แล้วทำอะไรต่อคะ
แล้วก็ไป
แล้วก็ซ้อมสุนทรภรณ์
เจเอสแอลสามโมง
ฮะพรุ่งนี้ไปสุนทราภรณ์เหรอ
ใช่พฤหัสศุกร์ไง
พฤหัสศุกร์ไงถึงธนาคาร
เมื่อวานแม่งเตะบอลอ่ะ
หูหลุด
หูหลุดเหรอ
ว้าบ งอเลยอ่ะ ดีหูไม่ขาด
เหมือนเลือดออกอ่ะเหมือนเลือดออกอ่ะ
เหม่งมันห่อเอ้ยมันห่อเลือด
มัน
มันห่อเรื่อง
เฮ้ย
มันห่อเลือด
ห่อเลือด
มันห่อเลือด
ถึงว่าเป็นเลือดปะ
เป็นเลือดแหละ
มันห่อเลือด
เลือดเลยเหรอ
ไว้
อีสาน
เป็นเป็นเลือดหนูอ่ะ
ซาวแท็กมาเลย
มันแดง
ติ่งหู เม่งวันนี้ต้องให้หมอเจาะออกนะ
ตัดหู
พอดี
พอดี
ทิ้งไปเลย
เลยมาโรง
เลยมา
เฮ้ย
พยาบาล
โรงพยาบาลหัว
นี่ไง
ให้ตัดทิ้งไป
นี่ไงเอาเข็มเจาะแล้วบีบเลือดออกเว้ย
โบถามว่าเกิดเกิดไม่สบายเป็นไร
หัวมันขาดเลยเมื่อวานแบบชาหมดเลยอะเตะ
หูห่อเลือด เอาขาดเหรอ
ไม่ขาด
ไม่ขาดชาเวลามันโดนเฉย
กล้าหูขาดเหรอ
เออ
เวลามันโดน
เกือบไป
ผมเนี้ยนะแต่ก่อนเกือบขาดไม่ขาดไปแล้วนี่หรอ
ต่างหูใหญ่ๆ
ขาดแล้ว
เนี่ยรู้สึกชาไหม
อ๋อเหรอ
พี่จอยจนได้เย็บแล้วเนี่ย
มันขาดไปแล้ว
มันตอนมันขาดมันรู้สึกแบบ
ตอนค่ะ ไม่รู้สึกแค่ว่าตื่นขึ้นมามันก็
น้ององุ่นทำพิษอะ องุ่น
ไม่มีห้า
อย่างนี้เลย
โอ้เห็นเห็นองุ่นนั้นแล้วแบบดึงซะแบบ
ว่ะ ไม่มีห้าว่ะมีแต่สามสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจก่อน
มีมัน ไป เดี๋ยว forward ไปให้อ๋อ
เออนี่ forward ไปให้แต่ก็หมดเรื่อง
ไม่ เน็ต เน็ตว่าฮะ
แคปแล้วส่งเฉพาะสี่กับห้า
forward ให้ดูใหม่ไง
วันนี้อะไรบ้างวะ
วันนี้ไดอะล็อกเขาเยอะมาก
โอ้ โอ้ยดูไปข้างเลย เซฟไป
เน็ตจะพูดว่าอะไรนะ
สี่สาม
วันนี้
อ๋อหูเน็ตอะ
เก้ายี่สิบ
อืม
มันเริ่มแบบขยายอะตอนที่วิ่ง
เก้า สามยี่สิบเก้า
อักษรานั่นแหละ
หึมัน
สามยี่สิบเก้าสามเก้า
นั่นแหละ
ก่อนที่เนจะก่อนที่เนจะ
ต้องหูมันหนักเลย
เออ
ก่อนที่เนจะขึ้นเวทีอะแล้วเนปวดฉี่มากอีกอีกสองคนอะแล้วคือเขาให้ไปเขาให้ไป standby แล้วอะเนบอกพี่ขอฉี่แล้วเนวิ่งอะแล้วหูก็กระเตงฟัด <laughs> รู้สึกว่าตอนนั้นเจ็บมากเจ็บมากมาก แล้วมันก็เริ่มเจ็บตอนที่เข้าบ้านอะที่ใส่เข้าบ้านอะ แล้วก็แบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วแหละมั้งเริ่มเริ่มพอออกจากบ้านทำแหละวก ออกหมดเลย
แต่มันใหญ่จริงนะ
ถ้าหลังเวลาวิ่งก็จับตุ้มหูไว้
มันหนักมันหนักมากอะ
มันหนักอ่ะ
หนักเหรอมันไม่หนักนะแต่แค่รูหูเนี่ยมันต่ำไงรูหูเนี่ยมันต่ำ
เนต้องไปดูรูปเนต้องไปดูรูปว่ามันห้อยเสริมว่า
มันห้อยแบบ
ไม่ใช่ถ้ารูหูตรงกลางอ่ะไม่เป็น
อ๋อเออเออเอออาจจะเป็นไปได้
แต่รูหูต่ำอ่ะ มันก็เลยแบบดิ่งลง
ใช่ใช่
มันอยู่ต่ำเนื้อมันอ่อนด้วย
อย่า
ไม่มีใครทวิตใช่ไหม
วงมาตอนที่ห้าเจอแล้ว
พี่มิกทวิตติ
ทวิตไป
ไปมา
เว้ย
แล้วรูปนึง
แล้ว ไปมาแล้ว
บอกแล้วมาแล้วทั้งคู่จบแล้ว
อ๋อเออ
ฮะ
เอออีก็ดีนะ
จะทวิตจะทวิตก็ใช่เรื่องพี่มิกทวิตสิ
อ๋อเหรอ อ๋อทำไปทั้งคู่
ลงแล้วรูปคู่
ที่ห้ามี ห้าเจ็ดเก้า
เออเนาะต้องรูปคู่
พรุ่งนี้วิพรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
ไม่
ไม่ใช่เรียนอ่ะ
อ้าว
จะเอาไม่ได้เรียนเช้าเหรอ
อืมไม่ใช่เจ็ดโมงครึ่งเหรอ
พรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูห้า
คือรหัสเรียนคอมเลยไม่ใช่เหรอ
พฤหัสเรียนคอม ซี เอส ซี เหรอคะ
ก็เห็นเคยพูดว่าเรียนคอม
ใช่ไหม
ใช่ที่บอกว่าแบบ
เก้าโมง
โดดไม่ได้อะไรอะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้เก้าโมงถึงเที่ยงเรียนอ่ะ บาย บายอาจารย์
บายนี่คือโดดเลย
บายจ้า
โดน
หรือว่าบาย
โดน
เออ
ไม่อาจารย์ตัดออกจากกองมรดกแล้ววิชาเนี้ย
แล้วพอไปสอบปุ๊บไม่มีชื่อสอบแฮ่
ไม่น่าสอบแล้วว่าสิ เหมือนตอนเนี้ยเหมือนลงวิชาเดียวเข้าใจไหม <laughs> ไม่อ้อยอ่ะ
ทำอยู่วิชาเดียว
โอ้ทีมเก้าแม่ง
ไม่เนี่ยไม่น่าลงเยอะเลยอ่ะ
พี่บอกแล
บอกแล้ว
้ ว
แล้วใครพาลงก็ไม่รู้
ไม่รู้
เทอมหน้าลงสามตัวพอ ลงให้มันแค่แบบ
เทอมหน้าลงตัวเดียวพอ
ลงแค่
มันผ่านขั้นต่ำอ่ะเนท
ไม่ใช่พี่พีท
minimum แค่นั้นพอ
เออเก้าเก้าหน่วยกิตเก้าหน่วยกิตก็ลงไปไม่เป็นไม่ต้องรีบจบหรอก
โอ้แล้วใคร แล้วคิดดูไม่ปีที่แล้วงานไม่เยอะเท่า
อืม
ไม่ใช่ปีที่แล้วดิ
เทอมที่แล้ว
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 เออเทอมที่ เทอมที่แล้วงานไม่เยอะเท่าเทอมนี้ยังจะลงสามถ้าเทอมนี้ก็รู้ว่ามีงานก็ลงหก เฮ้ย
ห้า
ลง
ห้า
ลง
สี่
ห้า
สี่หรือห้า
ห้าเหรอ
ครั้งที่แล้วสี่อันนี้เพิ่มเป็นหก
คราวที่แล้วสี่เพิ่มเป็นหกเหรอ
หกตัวไม่ใช่ห้า
เออตอนแรกมันบอกเจ็ดเจ็ดแล้วบอกเหลือหก
ตายเลย
หกหก
นี่มันคนปกติลงนะ
หก
ใช่คนปกติลงเลยนะเนี่ย
เออหกอ่ะคนปกติ คนปกติไม่มี
ใช่
เอาแล้วพวกนี้ล่ะ
งาน
นี่ก็ไปถอนออกสักสองตัว
เนไม่ปกติไง
เพี้ยนเหรอ
เนมีงาน
นี่ไป drop ออกสักสองตัว
drop แล้วเดี๋ยวจะ drop แล้ว
drop ก่อนสอบไม่คิดเกรด
เออ
จะ drop จะ drop อะไรนะจะ drop ถ่ายรูปโอ้ไม่มี
มันดูไม่เสีย
ก้าวยาวมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปเลย
ที่ drop ไม่ใช่อะไรนะยังไม่ยังไม่ได้ซื้อกล้อง
ที่เข้าด้วยกันไหม เออยาวทั้งคู่เลยเข้าด้วยกันเลยนะ ไม่เป็นไรลืมก็ลืม ไม่ดิ ไม่ลืมหรอกก็คิดซะเหมือนพูดเล่น
เห็นเขาเขาพูดบอกหูด้วยนะ
มันซึม
ฉันเอ๊ะ
ไม่เขาต้องมีต่อบทก่อนไง
ฉันปาง
ต่อบท
อ๋อเนี่ยพูด
เอ้าทำไมเห็นน่ะ
เดือน เขาถ่ายแล้วมันลงนิวพลัสอ่ะ
นิวพลัสไงนิวพลัส
ภาพตะวัน ที่อาทิตย์กับคุณลงมาช่วงไปก่อน
ชมปรางอะไรวะ
ปางสักพักหนึ่งเดือนเรียกตัวเองว่าเดือน
อ๋ออีฉากในบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
อ๋อวันนั้นที่เขาไปทำข่าวพี่กี้อะเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ๋อเขาไป
โอ้ยนักข่าวเยอะมากเลย
โอ้ยมาทั้งกองทัพ
อืม
ก็เขาบอกเขาไม่มีข่าวลงไง
เขาต้องมาเอา
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้เป็นข่าวการเมือง
มีแต่ข่าวการเมืองที่พี่แจ็คบอกอะช่วงนี้ไม่ได้ข่าวการเมือง
การเมือง เอาหลังเอาเอานี่กับข้าว เอาเอานี่ก่อน
วันนี้เขานัดกันกี่โมงบ้างวะ
อ๋อ
หกครึ่ง
ฟอนต์แคมรา